หนึ่งนาที
อ่าเห็นไหม เห็นไหมมาจากนี่เลย อ่าเราสามารถนวดตรงนี้ได้อีกบางทีเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกโอ้เดินแล้วเมื่อยเท้า อ่า
อย่างนั้นไอ้ตรงนิ้ว
นวดยังไงก็ไม่เจอสักทีคนใหญ่ก็นวดเส้นใหญ่กัน
จาน อย่างนี้เวลานิ้วแขนก็คล้ายๆกับตรงช่วงน่องข้างบน
ก็เดี๋ยวมีก็คล้ายๆกันแหละ
ใช่ไหมคะ คล้ายๆกันใช่ป่ะคะอ๋อตรงนี้
คล้ายๆกันใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวถ้าเราเรียนเรียนข้างบนจะมีอีกอย่างเงี้ย
แค่นิ้ว
นะครับ
แค่ข้างล่าง
แค่ข้างล่าง
เราก็นึกภาพข้างบนก่อนอ๋อมันต้องทำเหมือนกันไง
เออเออมันก็เรียนแบบกันนั่นแหละใช่ไหมเออ
เหมือนกัน นี่ไงถ้ามันเป็นห้านิ้วเหมือนกันก็เราก็ต้องทำแถวนี้เหมือนกันแล้วก็สมมุติว่านี่เป็นน่อง
ใช่ใช่ ใช่ อือฮึใช่ใช่
ก็เดาไปนะมั่วเรื่อยเปื่อย
อ้าวตอนนี้มาด้านบนแล้ว ต่อไหมเนี่ย ไหวไหม
ไหว
จะเลี้ยงหนูไหวเลย จะเลี้ยงหนูไหวเลยไหวไหม
ไม่ไหวแล้วจะให้ไปหาแม่ไม้เลี้ยงแล้ว
นอน อันนี้มาอยู่ทางด้านบนแล้ว วันนี้จบแล้วมั้งเนี่ยวันนั้นสอนใครเหมือนกันไหม
อาจารย์จบไปแล้ว
วันนั้นสอนรุ่นไหนไม่รู้เนี่ยวันเดียวจบเล่ม <laughs> อาจารย์ไอ้พวกนั้นบอกโอ้อาจารย์ สามารถมากสอนมาในวันเดียวหลบจบ
ไม่ถ้าถ้าสอนเนี่ยถ้าไม่เข้าไปดูในอาจารย์เนี่ยก็ไม่เข้าใจนะ
ก็ใช่อาจจะลืมเพราะฉะนั้นต้องไปดู
แต่ทีนี้แล้วเข้าไปดูย้ำๆย้ำๆอ๋อเป็นอย่างนี้อ๋อเข้าใจ
ใช่
อย่างอาจารย์สอนอย่างเงี้ยไม่เข้าใจหรอก
มันก็รอบแรกไงมันรอบแรกมันอาจจะยังงงอยู่ งง
ต้องออกก็ยังงง
ยังงง
หูฟังไปเสียบนะแล้วก็ไปนั่งสามสิบบาทนั่งฟังอาจารย์บรรยายแล้วก็ดูภาพไปด้วย
อือฮะ
เออเข้าใจว่า
เออ
ที่บ้านไม่มีอาจารย์ เข้าร้านเกมกับลูกทีนี้ลูกก็แม่ไปร้านเกมแม่ไปเรียนหนูไปนั่งเล่น
อืม อืม อืม
ทุกวันเลยสามสิบบาทสองคนก็หกสิบบาทแล้ว
โอ้โหเดือนละเก้าร้อย
แต่อาจารย์ถ้าต่อนะเสียไปพันห้านะ
นี่
ไม่รู้มันเล่นอะไรกัน
นี่ไม่ต้องไปฟังอย่างนั้นหนูเข้าไป save แล้ว save ใส่ตรงนี้
อืม
แล้วไปเปิดที่บ้าน
อืม
save ครั้งเดียวเสียสามสิบบาทครั้งเดียว
อืม
แล้วก็ไปเปิดที่บ้าน
ไวรัสมันกินเนี่ย
เอ้ยซื้อใหม่สิซื้อตัวใหม่
ซื้อเลย ซื้อตัวนี้ใหม่
ซื้อเนี่ยตัวใหม่เออ
อือ
ซื้อตัวใหม่
ซื้อมาแล้วอาจารย์สี่กิกเลย
ซื้อมาใหม่ นั่นแหละ นั่นแหละดีกว่าคุณไม่ต้องเสียสามสิบบาทแล้วเสียตรงนี้เราก็ไปเปิดไม่ต้องไปนั่งอยู่บ่อยๆแล้วบางทีมันดาวน์โหลดบางทีมันโหลดช้าด้วย
ใช่
กินเวลาอีก ตรงนี้เราเปิดได้เลย
ค่ะ
ไม่กินเวลาเลยเพราะมันบันทึกไว้แล้ว นะ
อ๋อนี่ต้องดู
อ่ะต่อไป กลุ่มกล้ามเนื้อตอนนี้มาอยู่ทางด้านบนละ scapular abduction คืออะไร scapular abduction and upward rotation โอ้โห นี่หลักสูตรปริญญาตรีนะเนี่ย
นี่ไงเรา
ป <laughs> ริญญาตรีปริญญาโทเนี่ย
นะ ปริญญาโทเลยนะเรา เป็นไง
Scapula ก็คืออะไรครับ
พื้น
scapula คืออะไร
สบาย
สะบักนะลูกน้องข้างล่างเรียกซาบะ
สบาย
<laughs> ซาบะ อยู่กับพม่ามากก็เลยเป็นซาบะ <laughs> เป็นสะบักนะครับสะบัก ตัวนี้ นะฮะเดิมสะบักอยู่ในแนวนี้ นี้ถ้ามัน abduction คือกางออก ab แปลว่าบิน B bird A B bird แปลว่าบินหรือกางออก นะ upward ก็คือหมุนหมุนขึ้นหรือดันขึ้น upward จากข้างล่างขึ้นข้างบน upward rotation ก็คือทั้งขึ้นแล้วก็หมุน นะขึ้นแล้วก็หมุน upward rotation ก็คือขึ้นแล้วก็หมุนขึ้นอย่างนี้หมุนอย่างนี้เออแล้วกางด้วยอีกเอออย่างนี้เลย <laughs> ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อย่างนี้เอง ที่ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ นะก็ ก็ abduct ก็คือเอาสะบักออกคำว่า abduct ก็คือสะบักวิ่งออกไปด้านข้าง แล้วก็ขึ้น upward แล้วก็ rotation หมุน นั้นสะบักของเรามันก็จะขึ้นอย่างนี้ จากเดิมอยู่อย่างนี้ นะมันจะขึ้นไปมันมีผลทำให้เกิดการเวลาเรายกหัวไหล่หรืออะไรเนี่ยมันจะตัวนี้จะเป็นตัวรับด้วย เพราะฉะนั้นการที่ยกหัวไหล่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ย กระดูกตัวนี้ต้องหมุนขึ้นขึ้นแล้ว upward และ abduct ด้วย
พร้อมกัน
ครับร่วมกันเลยนะถึงจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยกระดูกตัวนี้ถ้ากระดูกตัวนี้ติดอยู่ กล้ามเนื้อตัวที่ล็อกอยู่เนี่ย มันไม่คลาย คนนั้นจะยกได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ
อะไรติดมือ
อ่านี่แหละ นะนะมันจะยกได้ไม่หนึ่งร้อยแปดสิบเพราะว่าตัวนี้มันดึงไว้ตัวสะบักไม่เคลื่อนตาม นั้นบางครั้งการที่เรานวดคลายกล้ามเนื้อมัดนี้หรือยืดกล้ามเนื้อมัดนี้แล้วทำให้คนไข้ยกหัวไหล่ได้สูงขึ้น นะแก้ไหล่ติดได้ด้วย แล้วก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นจากกล้ามเนื้อมัดไหนกล้ามเนื้อมัดนี้อยู่ตรงไหนครับ Serratus anterior โอ้ anterior serratus อยู่ลึกเลยครับ อืม serratus anterior อยู่ตรงนี้ เห็นสะบักด้านในไหม
อืม
ด้านในนะตรงนี้ปกคลุมด้วยละ
กล้ามเนื้อ
pectoralis อะไรต่างๆเนาะ นะผนังอะไรต่างๆกล้ามเนื้ออยู่ใต้นี้เลยครับ แล้วก็มาเกาะที่ไหนครับ
ซี่โครง
อ๋อดึงมาเกาะแล้วก็มาเกาะที่ซี่โครง
อยู่ใต้
ซี่โครงเนี่ยไปเกาะโทษทีซี่โครงขึ้นไปเกาะที่กระดูกนี่เลยไปเกาะตรงขอบ ด้านในเลยนะฮะ ขอบด้านในของสะบักแต่อยู่ด้านในไม่ได้อยู่ด้านนอกตรงนี้ สอดเข้าไปในนี้เลยครับ เห็นไหม พอตรงนี้หดตัวปั๊บ หดตัวปั๊บมันก็ดึงขึ้นหมุนขึ้น มันจะเกาะมาที่ไหนด้วย ซี่โครงด้วยใช่ไหม เห็นไหมมาเกาะที่ซี่โครงด้วย นะซี่โครงมาถึง หลายซี่โครงเลยเนี่ยตัวกระดูกซี่โครงเลยมาเกาะปุ๊บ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 แถวนี้เลย นะครับ แล้วก็ปื๊ดเข้าไปเกาะที่กระดูกสะบักข้างใน อยู่อย่างนี้ เนี่ยเกาะเข้าไปข้างใน แล้วก็มีตัวบนมาเกาะนี้ตัวล่างเกาะขึ้นนี้ Serratus anterior เนี่ยถูกเลี้ยงโดยเส้นประสาท ซี ห้า หก เจ็ด ถ้ากระดูกคอ ซี ห้า หก เจ็ด เส้นประสาท ห้า หก เจ็ด มีปัญหาคนไข้ก็จะจะเอ่อ ทำท่านี้ไม่ได้ไอ้ท่านี้ทำอะไรรู้ไหมอย่างนี้ คุณยื่นมืออย่างเงี้ย
ยกเลย
เอาอีกแล้วโยกอีกแล้ว
มันทำ ไม่แขนตึงแขนตึงๆแล้วไปอย่างนี้ ดันไปข้างหน้า ถ้าคนนี้กล้ามเนื้อตรงนี้มีปัญหาเกิดอะไรขึ้นไหม
ขยับข้อมือ
จริงๆแล้วมันมันทำหน้าที่ให้ตัวสะบักเนี่ยอยู่ราบติดกับตัวกระดูกซี่โครง ถ้าตัวนี้อ่อนแอหรือไม่มีกำลังนะกระดูกสะบักของ
จะเปิดออก
ถูกต้องเขาเรียก ring scapula ก็คือเหมือนปีกนก มันจะเปิดอย่างนี้ขึ้น นั้นคนเวลาคนเราตรวจคนไข้เนี่ยเราให้เราดูแผ่นหลัง นะบางคน อีกอีกข้างหนึ่งเรียบอย่างนี้ บางคนกระดกนี้เลยเปิด
อืม
นูนขึ้นมาเลย
จากข้างในเนี่ยนะ
ใช่ มันมันมาจากมัดใน
ไม่ใช่เคย
ถ้ามัดในแข็งแรงมันจะดึงให้ปิดติด มัดตัว serratus anterior เนี่ยมันจะดึงให้ปิดอย่างนี้เสมอกัน แต่ถ้ามัดนี้อ่อนแอเมื่อไหร่ ตัวนี้จะถูกเปิดลักษณะอย่างนี้ ปกติมันดึงอย่างนี้ดึงให้ปิด เข้าใจไหมหรือเราทำอย่างนี้เมื่อไหร่คนไข้นะตรวจท่านี้ คนไข้จะไอ้นี่โผล่ขึ้นมาทันทีเลย นะตัวตัวปีกสะบักด้านในเนี่ยโผล่ปีกขึ้นมาเลย เห็นเลย แล้วเอามือสอดเข้าไปได้เลย เพราะมันสอดเข้าไปได้เลยปกติมันจะติดจะสอดยากถูกไหม
อาจารย์แล้วเขาจะเป็นยังไงอ่ะ
เขาก็จะยกหนึ่ง ยกแขนไม่ร้อย ยกไม่ขึ้น
ก็แค่นี้เอง
ยกได้ไม่ร้อยไม่ร้อยไม่ร้อยแปดสิบองศา หรือกางแขนไม่ได้ไม่ถึงร้อยแปดสิบองศา หรือถ้าคน ถ้าวีคนะถ้าอ่อนแรงนะจะยกไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ๋อดีแล้วนะ
ต้องใช้ช่วยต้องมาเอ้ยเอานี่มาช่วยเอามืออะไรมาช่วย
มันไม่ออก
คือยกได้ตัวเขาเองเนี่ยไม่ไม่ถึงร้อยแปดสิบ เพราะการที่จะยกร้อยแปดสิบได้เนี่ยก้าไอ้กระดูกตรงนี้จะต้อง
กลางออก
ขึ้นไปด้วย มันไม่ได้ใช้แค่ข้อไหล่ตรงนี้อย่างเดียว ไอ้ตรงนี้มันยกได้แค่ประมาณร้อยยี่สิบองศาเอง ข้อที่นี่
แล้วทำไงให้มันแข็งแรง เพื่อที่จะให้มันติด
ก็ ก็ท่านี้เนี่ยดัน ดันไปบ่อย
ยกเวท
หรืออย่างนี้ยันฟ้า อ่ะ <laughs> ดันนี้
หลุดหมดแล้ว
ไม่ต้องงอศอก มันออกแรงจากข้างใน ไม่ต้องงอศอก ดันลงไปนิดเดียว
คุณทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ
เออ
ใช้ใช้หัวไหล่
เออ เต้นไปด้วยก็ได้ <laughs> อ่ะ เห็นไหมมันจะอยู่ข้างในเลยครับ อ่า มาดูคนไข้นี้เขาตรวจยังไงครับ เห็นไหม ถ้าตรวจท่าแฟร์เนี่ยเขาให้นอนหงายแล้วก็ยันมือยันฟ้า ยก ยก ยกไหล่ขึ้นได้ไหม ท่าตรงๆเนี่ย นะ ถ้าเขายกไหล่ขึ้นได้งั้นแสดงว่ากล้ามเนื้อมัดเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ นะครับ ถ้ายกแล้วแล้วเราเอามือดันสู้กันได้ เอาดันสู้กัน เห็นไหม แสดงว่า good normal ถูกไหม แต่ถ้าคนไข้ไม่มีแรงเนี่ย นะ ให้ท่านั่งแล้วดันอย่างนี้ ทำท่านั่ง นะ ขยับไหม ถ้าขยับพอไปได้ แต่ที่จะเห็นชัดก็คือนี่ กระดูกสะบักมันจะโผล่ขึ้นมาเห็นไหม นี่ท่านี้เห็นได้ไหม ต้องเอามือไปคำดูเลย แล้วไปจับดูเห็นไหม ไปวัดดูเลย กระดูกสะบักจะโผล่ขึ้นมาเลย อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ เหมือนปีกนกขึ้นมาเลย แสดงว่ามัดเนี้ยที่อยู่ลึกๆข้างในใต้สะบักข้างในเนี่ยอ่อนแอ ไม่สามารถดึงให้สะบักไปชิดกับซี่โครงได้
เรียก อ่อนแรง
นะ ต่อไป กล้ามเนื้อ scapula เอ่อ เอ่อ กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ทำให้ เอ่อ สะบักนั้นยกขึ้น มีอะไรบ้าง นะ ตัวยักษ์ไหล่นั่นเอง หรือทำให้กระดูก กระดูกสะบักเนี่ยมัน upward ขึ้น กระดกขึ้น จะมีอยู่สองมัดหลัก เพราะฉะนั้นมัดเนี่ยที่เรานวดกัน เคยสอนไปแล้วในละลมปลายปัตตคาต มัดที่หนึ่งก็คือ upper trapezius นั่นเอง ปกติ upper trapezius ทำอะไร
ตรงไหน
extension neck extension ใช่ไหม แต่ทีนี้ถ้า ถ้าเขายักไหล่อย่างเงี้ย คออยู่ตรงๆ ไม่ได้ ไม่ได้เงย เนี่ย ยักไหล่ขึ้นเนี่ย นะครับ ใช้สองมัด งั้นคนเราจะเป็นสองมัดนี้เยอะ เพราะหนึ่ง เรานั่งอยู่ในท่าเนี่ย ไหล่มันต้องตกลง แต่กล้ามเนื้อสองมัดนี้ต้องทำหน้าที่ดึงให้ไหล่เราสูงขึ้นหรืออยู่ในท่านี้ งั้นถ้าคนไข้ก้มคอทำคอมทำงาน มัดสองมัดจะต้องคอยดึงหัวศีรษะไว้ด้วย งั้นคนไข้ก็จะบาดเจ็บที่ upper trapezius แล้วก็ levator scapulae ทำให้ปวดคอปวดร้าวขึ้นศีรษะตึงบ่าตึง บ่านะ ปวดชาแถวนี้ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ทำนะ นั้นท่าที่ยืดตอนนั้นอาจารย์สอนไปแล้วลงปลายปัตคาดเวลาเรายืดกล้ามเนื้อ trapezius ก็ต้องเอียงด้านตรงข้าม ใช่ไหม แล้วก็กดที่กล้ามเนื้อแต่ถ้าเป็น levator scapulae เนี่ยเวลายืดต้อง เอียงตรงข้ามแล้วก็ดันสะบักลงไหม เพราะมันเกาะตรงขอบสะบัก ดันตรงขอบสะบักนี่ลงเลยไปดูในท่าลงปลายปัตคาด นะครับกดลงเลย กดลงเส้นนี้จะยืดแล้วเราค่อยนวดกด มันจะโดนเส้นนี้ นะอันนี้ก็จะปวดอยู่แถวนี้แต่ถ้าเป็นบ่า upper trapezius จะขึ้นถึงหัวครับ บางทีไปตาไปหัวไปขมับไปท้ายทอย นะครับ การร้าวของเขาลงปลายปัตคาด อ่า test ยังไง นี่ไง ให้คนไข้นั่งแล้วก็ยักไหล่ขึ้น ยักขึ้นได้สูงไหมโอเค ยกยักได้กาแฟถ้าอยากรู้ว่า good normal ก็เอาไม้งะ เราก็ออกแรงต้านเอายักสู้กัน ถ้าต้านได้ก็โอเค good fair
คุณต้องทำอย่างนี้บ่อยๆนะ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง exercise ถูกไหม
คอคุณจะได้ไม่เจ็บ
exercise ยักไหล่ อย่างนี้ฝึกให้กล้ามเนื้อแข็งแรงตรงนี้
เราต้องทำก่อนว่า
หรือถ้าทำไม่ได้ก็ถ้านอนนอนคว่ำนะครับแล้วยักไหล่ขึ้นในท่านอนคว่ำ นะครับดูว่าไปได้ไหมถ้าไปได้ก็โอเคพัวแต่ถ้าไปไม่ได้เลยก็ต้องไปจับกล้ามเนื้อดูว่า ขณะที่พยายามที่จะยักไหล่ขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อสองมัดนี้เกร็งตัวไหม ถ้าไม่ได้ก็เป็น ถ้าได้ก็เป็น trace ถ้าไม่ได้ก็เป็น zero ศูนย์ใช่ไหม อ่ะต่อไปมัดกลางสงสัยจะจบวันนี้นะ
ใช่
หมดไหม ยังเหลือเยอะอ่ะกล้ามเนื้อหน้าคงไม่ต้อง
เอาพอประมาณกัน
ต่อไป scapular adduction adduct ดีก็หุบ ถ้า ab บินก็คือกลาง อันนี้มาทำหน้าที่ให้ให้ตัวสะบักมันหุบหรือแบะอกอย่างนี้ หรือเราดึงอย่างนี้เออเนี่ยด้านหลังมันเนี่ยเราไปด้านหลังเนี่ยไอตัวตัวกล้ามเนื้อของ อ่า trapezius middle part เนี่ย มัดกลางใช่ไหม มัดกลางนี่เกาะตรงกระดูกสันหลัง spinous process นะครับประมาณ ที สิบสอง ถึง อ่าไม่ใช่ ที สิบสอง C ที หนึ่ง นะ
กระดูกอก
กระดูกอกสันหลังนะ ที หนึ่ง ถึงประมาณ ที สาม ที สี่ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็มาเกาะ กับขอบกระดูกของ spine of scapula ด้านบน นะครับนี่อันนี้ขอบใช่ไหมนี่ spine of scapula ก็คือกระดูกที่ยื่นมาของสะบักเวลาเรานวดต้องระวังเพราะมันปนกระดูกถ้าเรานวดโดนตรงนี้จะเจ็บ เราต้องนวดกล้ามเนื้อมัดนี้กับมัดนี้ นี่ตัวนี้จะเกาะอย่างนี้ขึ้นมาแล้วมาเกาะนี่ นั้นเวลามันเกาะอย่างนี้มันก็ดึงอะไรฮะ ดึงให้สะบักเข้าด้านใน ในท่านี้นั่นเอง นะครับ นั้นถ้าเราจะยืดทำไง เออต้องเปิดไขว้ไป ใช่ไหมเปิดสะบักให้กว้างๆเปิดสะบักเส้นนี้ก็จะตึงนะแล้วก็ไล่เส้นเอา นะฮะนี่ดูคนไข้เราจะตรวจคนไข้ทำไง ถ้าแฟร์ก็คือให้คนไข้นอนคว่ำ แล้วก็ ตั้งแขน นะครับแล้วก็ให้เขา ดึงสะบักไปข้างหลังในท่านี้ทำได้ไหม นะครับ ถ้าเราจะตอกแรงต้านก็ออกแรงต้านตรงแขนไม่ให้เขาดึงแขนไปข้างหลัง เห็นไหมท่านี้ ถ้าออกแรงเขามีแรงต้านได้แสดงว่ากล้ามเนื้อมัดนี้เขาแข็งแรง แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ทำในท่านั่ง นั่งอย่างนี้ เอาวางไว้แล้วก็ให้เขา ไปข้างหลังดู แล้วก็หรือไม่ก็คำดูว่าเป็นพัวหรือทีซีโร่ไปคำตรงกล้ามเนื้อเลย เห็นไหมคนนี้เอามือวางคำตรงแนวกล้ามเนื้อเลย ให้เขาเกร็งดูซิให้เขาเอาพยายามเอาสะบักไปข้างหลัง อย่างนี้ เกร็งไหมไม่เกร็งก็ zero นะ อีก part หนึ่งก็คือ lower มีสามมัดใช่ไหมบนกลางล่าง trapezius เนี่ยอาจารย์ก็ระบายสีไว้ <laughs> ทำให้เกิดสีสันทำให้เห็นจุดเกาะต้นเกาะปลาย นะอันนี้ก็เกาะตั้งแต่อะไรครับ origin spine process of inferior thoracic vertebra แล้วก็ corresponding supraspinal ligament นะก็คือเกาะตั้งแต่ กระดูกสันหลังนี้เลยนะครับขอบยาวมานี่คือคือเกาะต้นนะฮะ ตรงกระดูกสันหลังที่ยื่นตรงนี้ ประมาณถึงที่ ทีจาก ที สี่ ถึงประมาณเท่าไหร่ ที สิบสอง เลยยาวเลยไหม ที สี่ อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ยาวมาถึง ที สิบสอง นี่ยาวมานี่เลย แล้วก็แผงขึ้นไป ไปเกาะตรงใต้นะครับ ใต้ขอบตรงนี้ขอบสปาย สวัสดีครับ